สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเก็บมาเล่ากับผมอีกครั้ง หลายคนอาจจะเริ่มเบาใจว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มสงบลงแล้ว หลังจากเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แต่รู้ไหมครับว่าในความเงียบนั้น มันคือความเงียบก่อนพายุใหญ่ หรือที่ทางยุทธวิธีเขาเรียกว่า operational ceasefire หรือการหยุดยิงเชิงยุทธการเท่านั้น วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามแนวตะเข็บชายแดน ตั้งแต่สุรินทร์ศรีสะเกษไปจนถึงจันทบุรี ทำไมโดรนสอดแนมนับร้อยถึงยังว่อนอยู่บนฟ้า และทำไมรัฐบาลไทยถึงต้องควักงบเยียวยามหาศาลในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน วันนี้เก็บมาเล่ามีคำตอบแบบวิชาการมาให้ฟังกันครับ เรามาเริ่มที่ตัวเลขที่น่าตกใจก่อนครับ ในช่วงรอยต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายงานว่าประชาชนไทยต้องอพยพกว่า สองแสนห้าหมื่น คน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ แม้วันนี้หลายคนจะเริ่มกลับบ้านได้แล้ว แต่บาดแผลทางกายภาพยังอยู่ จุดที่น่าสนใจคือพฤติกรรมของฝ่ายกัมพูชาครับ กองทัพภาคที่ สอง ตรวจพบว่ากัมพูชาไม่ได้ถอยกำลังจริง แต่กลับเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีโดรนสอดแนม UAV บินล้ำเข้ามามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ลำ นี่คือการเปลี่ยนจากสงครามปืนใหญ่ มาเป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร เพื่อระบุพิกัดที่ตั้งฐานปืนใหญ่ของไทยเรา นอกจากนี้มีการรายงานว่าฝั่งกัมพูชา แอบขยับเส้นทางยุทธวิธีลำเลียงวัสดุก่อสร้างขึ้นสู่พื้นที่ยอดเขาสำคัญสำคัญ ซึ่งนี่แหละครับที่เป็นชนวนเหตุ เพราะมันคือการละเมิด MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ทั้งสองประเทศตกลงกันว่า จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ในเขตที่ยังตกลงกันไม่ได้ เอาละครับ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและรัฐศาสตร์ ทำไมประเด็นชายแดนถึงมาระอุเอาตอนนี้ ผมสรุปมาให้ สาม ปัจจัยหลักครับ ยุทธศาสตร์ รุกทางบก เพื่อต่อรองทางน้ำ นักวิชาการหลายท่านมองว่า การที่กัมพูชาขยับกำลังตามแนวชายแดนทางบก เป็นการสร้างอำนาจต่อรอง bargaining power ในการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล OCA ที่มีทรัพยากรก๊าซธรรมชาติมหาศาลครับ เมื่อเราตึงเครียดเรื่องเขตแดนทางบก การเจรจาทางทะเลก็อาจจะถูกใช้เป็นข้อแลกเปลี่ยนได้ง่ายขึ้น สอง. ทฤษฎี Diversionary War สงครามเพื่อเบี่ยงเบน ในเชิงรัฐศาสตร์ เมื่อรัฐบาลใดก็ตามเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ หรือความกดดันทางการเมืองภายใน การจุดประเด็นชาตินิยมเรื่องเขตแดน มักจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการรวมใจประชาชน และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาปากท้อง สาม. การเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนกำลังเปลี่ยนผ่าน การแสดงออกว่าใครคือมหาอำนาจท้องถิ่นที่สามารถควบคุมเส้นเขตแดนได้ จึงเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและจุดยืนในเวทีโลก ทางออกของเรื่องนี้ล่ะ ตอนนี้ไทยใช้กลยุทธ์การทูตนำการทหารครับ เราใช้การส่งคืนตัวบุคคลที่พลัดหลง เพื่อแสดงถึงความจริงใจ แต่ในขณะเดียวกัน กองทัพไทยก็ต้องส่งเอกสารชี้แจง แปด ข้อต่อประชาคมโลก เพื่อยืนยันว่าเราไม่ได้รุกราน แต่เรากำลังรักษาพื้นที่อธิปไตยของเราตามกฎหมายสากล สิ่งที่น่าจับตาต่อไป คือการประชุมวุฒิสภาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ว่าจะมีมติอย่างไรเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะนั่นจะเป็นตัวตัดสินว่าทิศทางความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชาในครึ่งปีหลัง จะเดินหน้าสู่โต๊ะเจรจา หรือจะกลับไปสู่สนามรบอีกครั้ง เรื่องชายแดนไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนกรุงเทพหรือคนในเมืองเลยนะครับ เพราะถ้าชายแดนร้อน พลังงานเราก็อาจจะแพงขึ้น ความมั่นคงเราก็น้อยลง สำหรับวันนี้ผมอยากชวนทุกคนคิดต่อครับว่า ในยุคโดรนและดาวเทียมแบบนี้ เราควรจะมองเขตแดนเป็นเส้นสมมุติ หรือกำแพงเหล็กที่ห้ามใครก้าวล่วงแม้แต่ก้าวเดียว ขอบคุณที่ติดตามเก็บมาเล่า อย่าลืมกด subscribe และแชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ